ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ดินแดนแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ วัดถ้ำผีหลอกนะครับ ผู้ใดยังไม่เคยมานะครับแอดมินจะถ่ายบรรยากาศเบื้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับครูบากำลังจะเตรียมทำพิธีนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เพิ่นใจเลขตัวใดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับครูบาเป็นใดของดีนะครับ มาทำพิธีขอตัวเลขโชคลาภนะครับ งวดนี้นะครับถ้าโชคดีนะครับ ตัวเลขของครูบานะครับ ก็จะถือว่าเป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดแรกนะครับ 779 งวดที่ 2 020 นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 3 นะครับ ถือว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่เคยเดินทางมานะครับ ก็ให้สาธุเด้อครับได้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ท่านใดยังไม่มีโชคนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็ขอมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ครูบาเพิ่นอื่นนะครับ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อ ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีโชคนะครับ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิริมงคลอีกเดือนหนึ่งนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
จ้างเด้อจ้างหันไปกันเด้อ จ้างวางไหน
นี่ครับ
ไปเมียไปอีกกูว่าสินั่งนี่ เดี๋ยวมันเห็นกูว่าพี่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  นะฮะเบิ้งคือนี่นี่
ครูบา
ไปเจ้ามากินก่อน
ครับ จะได้นำนะครับผลไม้ผลไม้นะครับ โอ้เป็นกินน้ำนะครับครูบาฝนอกเลย นี่ครับได้นำผลไม้เครื่องดื่มนะครับมาถวายให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ สังเกตน้ำแดงนะครับเด้อ
สัตโรเมสุตตธรรมสวานคาโรอายะปทันตธรรมสวานคาโร อายะปทันตธรรมสวานคาโรอายะปทันตา โยจักมาโมหะมราปะคะโปสมังวะโตสุโตวิมุตโตมาระสัพพสาวิโมจายันโตกเปสิเขมังคณตาวิโม อุตวาระตังเสรสามามิ อุปสนาตัญจาวินายตัญจตันเตก เตกายสิริหุนตุสัพพตรายะจะ นาสเมตุธัมโมทัสโสโยวิยตัสสะสาธุสุเสสิโรกัสวิสุทธิมิตังนิยานิโกธรรมทานัสตา วิสัตตวะหุนตุสติกาโลสุจิโนธัมมังวาราตังสิรสานุมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลังวิติตังตเตกสติกายสิริหุนตุ สัพพตรายะจะวินาสเมตุ ธรรมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะปะปะกิเลสเกตาสุโตสยสันตินิโยกาโลจัสสวะคตาธรรมังวิธิตังกโรติ สังฆังวาราตังศิรสานุมามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีลังวิธิตังตเตกสติกายสิริหุนตุ สัพพตรายะจะวินาสเมตุ สัมพุทเตอัตเวทัจจตุวัฏสัจจสหัสเกปัจจสตสังฆานินามามิศิรสาเตสัทธมะจัสสังฆาจะอัตเรนะนามามิหัง มหาการานุภาเวนะหัตถะสัพเพอุปทเวอเนกานุตรายติ สัตตุอาเสสโต สัมพุทเต นาวุสัพเตปัจจปัจจทัจจจตุวิสติสหัสเกทัสสะสตสหัสานินามามิศิรสาหังเตสันธมะจัสสังฆาจะอัตเรนะนามามิหัง นามาการานุภาเวนะหัตถะสัพเพอุปทเวอเนกานุตรายติ ทัสสตุอาเสสโต สัมพุทเทนวุตรสติอัจจตาภิสหัสเกวิสติสตสังฆานิมามิศิรสาหังเตสันธรรมะจัสสังฆาจะอัตเรนะ นามาการานุภาเวนะหัตถะสัพเพอุปทเวอเนกานุตรายติวิทัสสตุอาเสสโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะทิทัง นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิลาติโนนะโมโอมตยารัตตสารัตยสสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตสาวัตถุตยสาปิ นะโมการะปะภาเวนะวิทัคตุปะทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการะตัสสะเตเขนะวิธิโหเตขวา นะโมตัสสะภะคะวะโตตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตตัสสะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะทิทังนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิลาติโยนะโมโอมาตยารัตสารัตยสสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตย นะโมกาลปะภาเวนะวิทัคตุตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลตัสเตเขนะวิธิหิวิเตสวา อสิวนาจะปารานังปฏิตาราจะเสวนาปุชาปนิยานังอุตมังคลมุตตมัง ยังกินจีวิทังอิตวาหุปังวาสักเคสุวายังรัตนังปฏิตังนะโมสมังอติตถาคเตนะอิตัมปิปฏิรัตนังปฏิตัง เอเตนะชะเทวะเจนะสุขติโหตุขายะ อามัตตังปฏิตังยัตถาคยามิสมาหิโตนะเตนะธัมมินะนะติเกเก ตังปิตังหิตมังปฏิตังเตนะชะเทวะเจนะสุขติโหตุ เอาพอละ ตอนที่หนากูว่าเอาออกเลย ดูเอา
สาธุนะครับเพื่อได้เข้ามารับชมนะครับให้เบิ่งเอาเองเนี่ยครูบา10บ่ครับ
ไม่เท่านั้น มันมีตัวอื่นเลย
ตัวนี้เป็นเลข5ครับอันนี้
ใช้ตัวนี้บ่
เอาตัวชัดนี่บ่ครับ
แล้วแต่ผู้ใดสิเปเอาเนี่ย นี่นะ สุดยอดแล้ว
เลขหนึ่งไทยเนาะครับนี่เนาะ
เอาเขาเพิ่นให้สิทธิก็แบบนี้ละ
ครับ
แต่เพิ่นเอาเงินเพิ่นก็ต้องเขียนแบบนี้
ครับ กับเพิ่งเอามาเบิ่งนะครับ แต่ว่าบุญธรรมเห็นนะครับตัวเล็กๆน่าจะเป็น56นะครับ แต่ตัวใหญ่ๆนะครับอาจจะเป็น10นะครับ10บ่ครูบา
00ก็ได้10ก็ได้กันยังว่ามันเป็นได้สองทางกัน
ครับ
สามมันไม่ได้เห็นกัน
ครับ
ทำเลย
ตรงกันเลยป่ะครับ
แม่น ว่าแต่เก่าครูบาวางนี่แหละสองคู่นะก็ได้มันนี่การมากินนะจะว่าเอาไว้เบิ่งครูบาเลยวาง การเบ็ด นี่แหละบ่ได้เฮ็ดเถิงก็เป็นนะ
ครับ ถ้าเป็นไห้บ่โดนแม่นบ่ครับเป็นไห้เลย
สามคู่เลยเข้ากันเป๊ะเลย เป็นไง มันไปหาจับเห็ดได้กว่า ปล่อยเลย สุดยอด
ครับ อัน779ผมก็เขียนให้779เลยบ่ครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะแต่ว่าครูบาเอาออกแต่ละตัวไหม
ครับ ครับ
เอาเจ็ดแล้วก็เจ็ด เพราะว่าบริถ่ายเนาะมาวางให้กับเจ้าถ่ายรูปเอาไหม
ครับ
เป็นไง งามบ่
งามครับ แต่ครูบาคิดว่าเป็น10แม่นบ่
มันก็มี10กับ00เท่านั้น
ครับ
บ่ได้หลายตัว
สมมุติครับพลิกได้อยู่ครูบาเนี่ย
พลิกก็เป็นตัวเดียวเก่า
พลิกขึ้นมาแบบนี้
ก็เป็นตัวอันเก่ามัน
ครับพลิกมาแบบนี้ก็ตัว56เลยนะครับ ตัวนี้หน่อยไหมครับ เป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ
มันก็เป็นอันเก่า
ครับ ก็เป็น10นะครับ1001นะครับ
00
00นะครับครูบาว่า
ห้ามทิม00เลย
ห้ามตัดทิ้งคือ00นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ สายตานะครับน่าจะเป็น56นะครับก็จะ พิจารณาไปด้วยครับตัวนี้นะครับ ตาที่ชัดเจนนะครับเป็น10หรือว่า00นะครับ เพราะว่าครูบาเป็นเฮ็ดมา3ครั้งนะครับได้ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่3ของครูบานะครับงวดแรก779งวดที่2 020นะครับ งวดนี้จะเป็น10หรือว่า00นะครับ อันตัวเล็กๆนะครับสีสายตาแอดมินมองเห็นนะครับบุญธรรมมองเห็น อาจจะเป็น56ก็ได้นะครับกับพิจารณาไปด้วยครับเด้อ ซอยกันเบิ่งนะครับผู้ใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ผู้ใดกลับมากับสาธุนะครับผู้ใดยังบ่เคยมีโชคนะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับก็จะถือว่าเป็นงวดที่3ของครูบานะครับเพราะว่าเป็นถูกติดต่อกันมา2งวดนะครับ779 020นะครับ ก็มีทาง FC นะครับมาจากยางตลาดนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีนะครับได้เลขตัวนี้ไปนะครับ00กับ10นะครับเพิ่นฝันว่าคนมาเต็มบ้านนะครับ เป็นความฝันเล่าให้ฟังนะครับ ชัดเนาะครูบาเนาะ
ก็ซ้ำนี่แหละ
ครับ
ก็จะไปเปลี่ยนหัวก็ได้นะ
<laughs> ผู้ใดก็มากับสาธุเด้อครับได้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับงวดนี้ก็ขอให้มีโชค16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อำเภอคำม่วงนะครับวัดถ้ำผีหลอกนะครับบ้านโนนค้อนะครับตำบลนาทันนะครับ ผู้ใด นะครับมีโชคมีลาภนะครับอยากร่วมทำบุญนะครับซื้อหลอดไฟนะครับมาถวายให้กับทางวัด ก็ร่วมทำบุญมาได้ด้วยครับเด้อเพราะว่าที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับไม่มีระบบ ไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับ แอดมินกับบนกับองค์หญิงยานาคีไว้นะครับถ้าโชคดีมีโชคลาภนะครับจะซื้อนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาถวายให้กับทางยานะครับ2หลอดนะครับหลอดละประมาณ 1,500 บาทนะครับ2หลอดประมาณ 3,000 บาทนะครับ ถ้าแอดมินโชคดีนะครับจะได้มาถวายนะครับพออยากตอนกลางคืนนั้นมืดนะครับเพราะว่าบ่มีระบบไฟฟ้านะครับ สรุปตัวเลขนะครับ ที่ครูบาเป็นทำพิธีขอนะครับวันนี้เพิ่นเอาเหรียญนี้ดีก็ไม่สามารถถ่ายเหรียญให้ดูได้นะครับเพราะว่าย่านผิดกฎนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญอย่างดีนะครับราคาแพงมากนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นของมีค่านะครับของเก่าของแก่นะครับ สรุปตัวเลขนะครับ00กับ1001นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับได้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ มาถวายหลอดไฟน้ำกันเด้อครับได้ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อผู้ใดยังไม่โชคนะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแอดมินไปโชว์ตัวเลขนะครับเด้อ มันจะเป็นตัวเลข1001และ00นะครับ อันตัวเล็กๆนะครับแอดมินเห็นเป็น56นะครับกับพิจารณาไว้เด้อครับเด้อ คนใดเข้ามากับสาธุนะครับขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคๆมันๆนะครับสวัสดีครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ